ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง นะครับของร้านเคสเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนำคุณลูกค้ามาชมการทำงานจริงนะครับ รีวิวการทำงานจริงของเจ้านางฟ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ตัวนี้นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ จัดเกรด A นางฟ้าไปเลยครับคันนี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เล่มทะเบียนปี หกสิบ นะครับคันนี้นะครับสวยเดิมทุกจุดครับน็อตไม่เคยขยับสีเดิมนะครับสวยมากครับคันนี้ นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีครับใช้งานน้อยนะครับผมนะครับอ่าเป็นรถ คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับอ่าหกสิบแรงคูโบต้าครับโฟวินสองเพลานะครับผมใบดันผานหกตราช้างครับหน้าหลังตราช้างผานเป็นสองสี่หก เอช ดับเบิลยู ตรงรุ่นของเขานะครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับผมนะครับ อ่า สวยๆครับตัวนี้เครื่องนิ่มๆเลยครับน็อตไม่เคยขยับสักตัวครับแม้แต่พวกน็อตดุมล้อซีลล้อไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผมเดิมๆเดิมทุกจุดครับผมเครื่องคลัตช์ท้าย นะครับเดิมๆนะครับรถสวยมากครับคันนี้ นิ่มๆเลยครับผมอ่า ตอนนี้มารีวิวไถนานะครับลงพื้นที่จริงครับผม อ่าอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสภาพตัวนี้เป็นไถรอบสองนะครับเป็นไถแปรเพราะว่าน้ำท่วมนะครับอ่าขังอยู่นานเลยนะครับ ก่อนจะหว่านก็ต้องไถอีกรอบเพราะหญ้าก็ขึ้นเยอะครับผม นะครับดินก็ออกจะเหนียวนิดนึงครับแต่ก็พอไถได้ครับอ่าตอนนี้ก็เร่งจะให้เสร็จงานกันหมดแล้วนะครับผมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็หว่านจะเสร็จหมดแล้วครับก็เหลือแค่บางแปลงครับอ่า ตอนนี้ก็เร่งไถนะครับจะได้หว่านกับเขาเพราะว่านาข้างๆนี่ข้าวเขาเขียวหมดแล้วนะครับผมนี่ แปลงข้างๆนี่ข้าวเขียวหมดแล้วครับนี่ดูครับ เขาหว่านหว่านต้มนะครับผมหว่านต้มจนข้าวนี่เขียวหมดแล้ว ยาวแล้วครับ อ่าตัวนี้จะรอหว่านแห้งครับก็เลย ช้ากว่าเขาหน่อยนะครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับเครื่องเกียร์ ไฮดรอลิกสมบูรณ์ทั้งทุกระบบครับผมเดิมๆน็อตไม่เคยขยับสักตัวครับเดิมมาจากศูนย์เลยนะครับผม อุปกรณ์จะได้ใบดันตราช้างและก็ผานพรวนเป็นผานหกตราช้างครับสองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับตรงรุ่นของเขานะครับผมวันนี้นำคุณลูกค้ามาชม รีวิวการทำงานจริงอีกคันหนึ่งครับของเจ้านางฟ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับบิ้งนาจะยาวหน่อยครับบิ้งหนึ่งจะห้าไร่ครับตรงนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบไร่ครับแปลงนี้ยี่สิบไร่ไถไปแล้วสามครับเหลือบิ้งสุดท้ายครับ แปลงสุดท้ายหรือบิ้งสุดท้ายครับบิ้งนานะถ้าทางน้องกี่เขาจะเรียกบิ้งนา บิ้งละห้าไร่นะครับผมแปลงนี้บิ้งสุดท้ายครับกำลังไถแปรนะครับเพื่อที่จะหว่านนะครับเดี๋ยวก็เอาโรตารี่ <coughs> มาปั่นน่าจะเป็นเจ้า แอล สี่สิบ ครับมาปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับผม ถึงคิวของเจ้า เอ็ม หกสิบ มาไถแปรครับวันนี้นะครับเอาออกงานจริงเลยนะครับผม สวยเดิมนะครับใช้งานได้ทุกระบบสภาพ น้องๆรถใหม่ป้ายแดงครับผมสวยมากครับตัวนี้ ราคาตัวนี้นะครับเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ สดมีส่วนลดให้เงินผ่อนก็ผ่อนได้ทั้งระบบของธกสและก็ผ่อนระบบไฟแนนซ์นะครับผม ลูกค้า สะดวกแบบไหนก็ เลือกได้ครับแล้วก็โทรมาคุยสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับร้าน เค เอส Tractor อ่าผมรับสายตลอดนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสำหรับเจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ครับสวยๆครับไปใช้งานไม่ผิดหวังครับเพราะว่ารถสวยมากเลยเดิมๆนะครับ น้องๆรถใหม่ป้ายแดงครับเครื่องนิ่มๆครับเกียร์ไม่มีหอนครับ อุปกรณ์สวยทั้งหน้าทั้งหลังครับ เดิมทุกจุดครับท่อเทอเดิมหมดนะครับ อ่าวิ่งชิวๆครับสบายๆครับไถแปรนะครับ อาจจะเหนียวนิดนึงก็ไม่อ่าไม่ไม่ใช่ปัญหาครับตรงนี้ครับ ไปสบายๆนะครับผม ก็อีก วันสองวันก็หว่านแล้วครับผมไถแปรตากแดดไว้สักแดดนึงก็หว่านได้เลย ผานตัวนี้ไถดีมากครับสองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับเป็นใบยี่สิบสี่โครงยาวนะครับผมเหมาะกับรถพวก เอ็ม หกสิบ ครับ เอ็ม ยู ห้า สี่เก้า ห้าห้าห้าเจ็ดนะครับแล้วก็หกสอง นะครับ เหมาะกับรถรุ่นประมาณนี้ครับหรือ เอ็ม ห้าพัน ก็ใส่ได้ครับ เอ็ม ห้าพัน ก็ใส่ไถดีครับ เพราะว่าโครงยาวนะครับโครงยาวนะครับใบกว้าง ไถเข้าดีครับไถดีมากเลยผ่าน ชุดนี้นะโครงโครงรุ่นนี้ไถดีมากเลยนะครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับตัวนี้หกสิบแรงคูโบต้านะครับผม อ่าเป็นสองเพลาครับโฟวินนะครับจริงๆคูโบต้ากับสองเพลาเกือบทุกรุ่นนะครับมีแค่ เค อาร์ ที ครับที่เป็น อ่าเพลาเดียวนะครับพวกนอกนั้นขึ้นมาก็สองเพลาหมดนะครับผมนะทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับ อ่าเพราะว่ารถทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะต้องเป็นระบบสองเพลาโฟวินครับจะได้อเนกประสงค์นะครับผม นะถ้าเพลาเดียวก็ เวลา พื้นที่แฉะมีน้องมีน้ำก็ลำบากนะครับผม อ่า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ สภาพสวยๆคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเปิดราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสวยๆเลย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าราคานี้แถมส่งฟรีนะครับหรือจะทั้งเงินสดก็มีส่วนลดถ้าเป็นเงินผ่อนก็มีบริการ ไฟแนนซ์ให้นะครับผมของบริษัทเฮงลิสซิ่งนะครับที่ดีลกันไว้แล้วก็ธกสได้ทั่วประเทศนะครับผมอยู่ที่ลูกค้านะครับผมชอบแบบไหนนะครับเป็นสมาชิกธกสก็ยื่นเรื่องผ่านธกสมาได้เลยนะครับทางร้านเดี๋ยวจะทำเอกสารส่งธกสให้หรือถ้าเป็นไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านครับทำสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับผม หรือถ้าเป็นเงินสดก็มีส่วนลดเป็นเงินให้นะครับแล้วก็แถมส่งฟรีนะครับ สามร้อยกิโลเมตรแรกครับลูกค้าท่านใดสนใจไม่ว่าเป็นลูกค้าภาคอีสานภาคไหนๆนะครับเราก็ส่งให้ทั่วประเทศครับแต่ถ้าเกินระยะทางก็ คุยกันเพิ่มเติมนะทานนิดหน่อยไม่เป็นไรครับหยวนๆแถมส่วนใหญ่จะแถมส่งให้หมดเลยนะครับแถมส่งฟรีไปเลย นะครับสำหรับเจ้าเอง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์คันนี้ นะครับลูกค้าท่านใดได้ไปไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับเพราะว่ารถสภาพใหม่จริงนะครับใหม่ๆเดิมๆไม่มีขยับนะครับน็อตนะครับเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ นะครับรีวิวการไถจริงเลยครับวันนี้ นะครับอ่าตรงนี้ก็จะแปลงนี้ห้าไร่นะครับผมอ่าวิ่งนี้ห้าไร่ ก็อีกสักพักก็คงจะเสร็จครับนี่ ก็น่าจะไปเสร็จไป เกินครึ่งไปแล้วครับผมนะครับ อ่าอีกประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับเสร็จแน่นอนแป๊บเดียวครับห้าไร่นี่ ไถจริงๆก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับเสร็จนะครับ อย่างช้าก็ชั่วโมงครึ่งครับเพราะว่าเป็นแปลงใหญ่ครับถ้าถ้านาโซนตรงนี้ นะครับวิ่งนาใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นงานไถงานปั่นหรือว่างานเกี่ยวครับก็สบายครับเจอวิ่งนาแบบนี้วิ่งชิวๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองนะครับอ่าจริงๆแล้วก็มีอีกหลายหลายคันหลายรุ่นนะครับจอดที่ร้านนะครับสามสิบกว่าคัน นะครับอุปกรณ์ก็นับร้อยรายการทั้งมือหนึ่งมือสอง รถก็มีทั้งรถไถรถเกี่ยวรถขุดนะครับสนใจ รุ่นไหนก็ลองโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ รถไถก็มีหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์จอห์นเดีย นะครับหรือแชมป์อะไรประมาณนี้นะครับก็มีนะครับมาลูกค้าลองแวะมา เลือกชมนะครับทดลองขับแล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งานครับที่ร้านเคเด็กเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ราคาคุยกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรถทั้งอุปกรณ์นะครับ มาดูการทำงานของ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อีกสักนิดนึงครับผมก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับคล่องๆนิ่มๆครับเบาๆครับอ่าชิวๆไปเลยสบายๆนะครับผม เงียบมากเลยครับผมทั้งเครื่องทั้งเฟืองท้ายทั้งอะไร นะครับ นิ่มๆเลยนะครับผม เหมือนรถใหม่เลยครับ ราคามือสองครับผมนะครับเบาๆสบายๆ ถ้าซื้อรถใหม่ก็ล้านกว่าครับรุ่นนี้นะครับผม นี่ก็ถ้าเป็นมือสองสภาพดีๆนี้ก็ประหยัดประหยัดเงินไปหลายแสนครับผม ก็ฝาก เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับเอาไว้พิจารณา เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือจะเป็นช่องทางไลน์ก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับไลน์นะครับชื่อไลน์ว่า เค เอส Tractor หรือเป็นช่องทาง Facebook นะครับก็ทักแชทมาได้นะครับหรือเป็น YouTube ก็คอมเมนต์มาหรือจะเป็นช่องทางของ TikTok นะครับชื่อ เค เอส Tractor แต่ TikTok จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับตัว K ตัว S แล้วก็ Tractor ส่วน ไลน์ Face แล้วก็ YouTube นั้นจะเป็นชื่อภาษาไทยหมดเลยครับ เค เอส Tractor นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูงครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ